ทิพย กรุ๊ป โฮลดิ้ง สร้างโลกใหม่ของวงการประกันภัยรถยนต์ เปิดตัว Insurverse ประกันวินาศภัยดิจิทัลเต็มรูปแบบแห่งแรกในประเทศไทย ที่นำเทคโนโลยีมาใช้สร้างประสบการณ์ใหม่ที่รวดเร็ว โปร่งใสและเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ให้อำนาจออกแบบความคุ้มครองเฉพาะบุคคล โดยไม่ผ่านตัวแทน เน้นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใช้ดิจิทัลตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยมีดาราสาว เกรซ-กาญจน์เกล้า ด้วยเศียรเกล้า ตัวแทนผู้หญิงยุคใหม่กับไลฟ์สไตล์สุดชิค มาร่วมงานเปิดตัว ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ก็ดีครับก็เป็นโอกาสนะครับที่จะ ทำอะไรใหม่ๆนะครับให้กับวงการประกันภัยนะครับแล้วก็เรามองว่าจริงๆเนี่ยเรามีความตั้งใจจริงๆอะนะครับที่จะยกระดับเรื่องของ อุตสาหกรรมประกันภัยนะครับให้เข้าถึงกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆได้ทุกคน ทุกทุกกลุ่ม ทิพยประกันภัยเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะที่เป็นแบบ สมัยก่อนมาถูกไหมฮะก็จะมีเป็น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 อีก generation หนึ่งแต่ว่าของ Insurverse เนี่ยนะครับเราเน้นที่เป็น Digital Native นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ กลุ่มที่เป็น Digital Native เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของ High Tech Low Touch นะฮะก็คือชอบที่จะทำอะไรเองนะครับโดยที่ไม่อยากจะต้องรอติดต่อคนอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้ามันจะ segment กันชัดเจน เราเน้นเรื่องของ Personal Line นะครับ Personal Line ก็คือ Product อะไรก็ได้ที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับไม่ใช่เป็น Product Product ใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆในใน plan ของเรานะครับเรามีทั้งประกันสุขภาพนะครับประกันอุบัติเหตุอย่างวันนี้เราเพิ่งขึ้นประกันเดินทางนะครับลองไปเล่นกันดูได้นะครับเริ่มต้นแค่ห้าสิบกว่าบาทเองนะครับเราตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งหมดนะครับทำให้ราคาเนี่ยถูกมากทุกคนเข้าถึงได้นะครับ
เหมาะกับคนรุ่นใหม่มากสำหรับ Insurverse นะคะ แล้วก็คือเรื่องของความปลอดภัยก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แต่ว่าตอนนี้เขามาควบคู่กับความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็ว คือแค่ปลายนิ้วเองทุกอย่างแล้วเราสามารถ control แล้วก็ออกแบบแพ็กเกจของเราได้หมดเลย ตามไลฟ์สไตล์ของเราตามความชอบแล้วก็ตาม budget ของเราที่มีด้วย อันนี้คือสิ่งที่เกรซว่ามันเป็นความพิเศษที่ Insurverse สามารถทำได้และยังไม่มีใครทำได้
เยี่ยม
คือเกรซอาจจะเป็นคนไม่ได้จัดการเรื่องนี้ตัวด้วยตัวเองโดยตรงจะมีคุณแม่จัดการให้ แล้วก็แต่แต่เคยสัมผัสมันก็จะต้องมีเรื่องการเตรียมเอกสารขั้นตอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนทำอะไรเยอะวันวันหนึ่งอะค่ะ มันก็จะแบบค่อนข้างกินเวลาเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะจัดการในเรื่องของ paper ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมาก Insurverse ก็คือแบบ High Tech Low Touch คือเยี่ยมที่สุด คือเราสามารถจัดการได้ภายในไม่ถึง ห้า นาทีก็สามารถที่จะจัดการประกันรถยนต์ให้กับตัวเองได้แล้ว สามารถออกแบบได้แล้ว ตัดออกไปเยอะเลย
ตัดตัดหมดนะครับเราเราตัดทั้ง process เลยนะครับเราเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาจับในทุกๆขั้นตอน เพราะฉะนั้นเนี่ย คือก่อนที่เราจะทำอะครับเราจะดูว่า pain point ของแต่ละแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราก็มีทีมงานที่คอยจะเขาเรียกอะไรพัฒนาแล้วก็แก้ pain point ในแต่ละเรื่องไปเรื่อยๆ บอกว่าต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเวอร์ชันสุดท้าย เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่มี pain point เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะแก้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นเวอร์ชันสุดท้าย ตอนนี้นะครับจริงๆเราเป็น web-based นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ insurverse นะครับ co th นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนของแอปพลิเคชันนะครับทั้ง Android และ iOS เนี่ยจะมาประมาณปลายปีนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช่ใช่ก็อยากจะให้รอดูกันนะครับ
อีกไม่นานแล้ว
เพราะว่าจะเป็น เรียกว่าปฏิวัติการเคลมเลยนะครับที่ไม่ต้องให้ใครต้องมานั่งต้องไม่ต้องรอแล้วครับ ถ้าเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยทำรายการเสร็จแยกได้เลย
อืมฝากด้วยค่ะก็คือสำหรับแกสก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรดีๆสำหรับคน gen ใหม่แล้วก็ไม่ใช่แค่ gen ใหม่อย่างเดียวเกรซเชื่อว่า Insurverse เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือยุ่นรุ่นก่อนที่ใช้ทิพยประกันภัยอ่ะก็สามารถที่จะ get แล้วก็เข้าใจได้เพราะว่ามันง่ายมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือนั่นแหละเหมาะกับคน gen ใหม่ที่แบบอาจจะไม่ชอบเสียเวลาอะไรนานเพราะว่าชีวิตก็ต้องเอาไปทำอย่างอื่นเนาะมันต้องไปแบบว่าไปทำงานไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเวลาตรงนั้นที่จะมาเสียในเรื่องเกี่ยวกับการทำประกันภัยตรงเนี้ย แค่แบบง่ายแค่ปลายนิ้วไม่ถึงห้านาทีเลยด้วยซ้ำ